ข้อความจากเขาถึงคุณ เขาอยากจะบอกให้คุณน่ะเตรียมตัวไว้ให้พร้อม เพราะเขาอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ กับคุณแล้ว อืม แต่ก่อนเนี้ย สับสนวุ่นวาย ตีกันในหัว ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไง รู้สึกยังไง ไม่รู้ แยกไม่ออก ว่าอันไหน คือความรักหรือ ยังไง เขาเป็นคนที่โง่ในด้านความรู้สึกอะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขานึกออกแล้วว่า อ๋อ ที่ผ่านมาเขาชอบคุณ เขาอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย เป็นเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาทำงานเยอะ เขาไม่มีเวลา เขายังไม่พร้อมอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ย เขาพร้อมแล้ว เขาพร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ แบบไหนอะ มาเป็นคนรัก มามีสถานะ แต่ก่อนถามไปเหอะ ไม่มีทางที่จะได้ มีแต่ เอาดาบมาปักปักปักไว้ ไม่ให้คุณเข้าไป พอเวลา คุณเข้าไปเนี่ย จะทำให้เขาอะ จิตใจว้าวุ่น ตะบะแตก เพราะตอนนั้นน่ะเขายัง ไม่มั่นใจว่าเขา รู้สึกยังไงกับคุณ แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึก อยากมีความรักขึ้นมาแบบ มีอาการ in love เยอะ อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณ มาอยู่ในชีวิตคุณ มาแบบไม่ใช่แบบนินจา มามาหายหาย แต่จะมาเป็นแบบ มา ไม่ละทิ้งไปไหนเลยอะ อยากที่จะมามอบความรู้สึกดีๆให้ ซึ่งแต่ก่อนไม่เคยได้ทำเลย ไม่เคยเลยเขาบอก ได้แต่วันๆนั่งเก๊กหน้าอย่างเงี้ย นั่งนิ่งๆเฉยๆ รู้สึกอะไรก็ไม่พูด อยู่แต่ในความเงียบงัน ไปไหน ก็ไม่บอก อยากรู้ ถามให้ตายก็ไม่บอก ก็ไม่ถาม คุณก็รู้สึกว่าไม่ต้องบอกก็ได้ ตอนนี้เนี่ยก็ไม่อยากรู้ แล้วก็ไม่อยากจะได้สถานะแล้ว แต่เขาก็จะบอกว่า เคืองใช่ไหมที่เห็นว่ามีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะ ไม่ต้องหรอก ทั้งหมดอะไม่มีใครได้ใจเราหรอก นอกจากเธออะ เตรียมตัวไว้ได้เลยนะ ถ้างอนบล็อกเราอยู่เปิด ปลดบล็อกซะ เราจะได้เข้าไปได้ เข้าไปจุกกระดุกจุกกระดิกกับเธออะนะ วันเวลามันไม่รอท่าแล้ว อย่าเสียเวลาเลย เตรียมตัวให้พร้อมเหอะนะ เตรียมตัวสวยให้พร้อม